คอยเนาะ
อือหือชอบ
อืมแซ่บเออ
ผักเฮือนเจ้าบ่มีบ่ สู้ไหมเนี่ยอย่านางสู้ตาย
เอาสองดนเลยเด้อ
ฮะ
<laughs> ได้บ่
ได้
ว้าพี่น้องดนใหญ่แท้ มาพี่น้องบาดนี้เขามาหอดป่าเนาะ มื้อนี้บุมาหาปะนางหอดป่าเลยพี่น้องเพิ่นมาตัดไม้สบายดีเด้อปะนางเด้อ
โดยสบายดีเนาะ
เพิ่นมาตัดไม้พี่น้อง
แล้วตีกะซนซนว่าอยู่ในป่ากันยังเขามาหาเห็น
<laughs> เข้ามาพี่น้องย่านบ่ถึกเนาะย่านย่านใกล้เติบนะปะนางเนาะ
เออไกลๆแต่ว่า
เป็นวัดพี่น้องว่าเนี่ยก็บ่ได้ลุกนอนเบิดมื้อเลย อันซื้อมะม่วงมากิน ยังบ่ทันกินซ้ำกินกับอันมีมหนึ่งผัดออกทางเก่า
เป็นไง
มันมันมันปุ่นท้อง มันเป็นอย่างไรกับบ่ฮู้กินได้ไหม
เบิ่งเสือข่อยนุ่งมานะนุ่งเสือแขนยาว
เอาน้ำ อืม
แกกินย้ายในป่า
ได้ลายแล้วป่ะนะ
กะสิได้อยี่รอกโหลดหนึ่งตัดแต่เมื่อวาน
อืม เจียวปลาแดกบ่ เจียวปลาแดกเลยยังสาวัดเนาะ
แมนคุยหลายๆค่ะ
อือฮึ
อือ
บ่ได้กินข้าวบ่กินมะม่วง
ลืมกอง
ใช่บ่ เออ อืม ผักเลย
ลุงแหละ
มาเด้อ
เจ้าจะกินมังม่วงมาอมเด้อเจ้าบ่มีแถวค่ะ
อืมผักมาพื้นแถวนี้เนาะ จะบ่หายบ่ บ่ที่เนาะ เออ
เขาจะไก่ไฟ
เออเออเออค่อยๆเนาะ
อือหือชอบ
อืมแซ่บเออ หมุนมาหาปะนางหอดป่ามันอือฮึ
อยู่เตาถ่านบ่มีไฟวะ
ไปแล้วยันว่าอืมยันยันเสียเที่ยวเด้ไปไปเบิ่งสถานก่อนยังมาพี่ เห็นแต่รถคันสีฟ้า
ทางที่ผ่านรถไฟ
สีฟ้าแล้วมันเหอะไปปะบ่แม่นที่รถไอ้ดวง
ว่าแม่นรถไอ้ดวงบะ
อืม อืม ใส่ต้มปลา แซ่บ
อือหือ อ่ะจับมึงดู มึงจำเจลตัวนี้ก่อน
เจียวเจียวหนูเจียวน้ำปลาเลยนะ
ฮะ กินแก้แดด
อืม
มาอันมาแต่เฮือนหานุ่งเสือแขนยาวอยู่ มาหอดป่าแก้ถิ่มมดหอด
คือฮอด คือข้างในเจ้าก็ขับไปตัดเนาะ
กระทั่งคอยแหละแก้พื้นออกไปอยู่
อืม ไม่มีแต่อันงาม
พอดีเฮดคอกอ่ะเข้าไก่
ๆมาตัดได้เนาะ
มามา พูดเสียงไม่เท่าคำแปลกๆอยู่
อืม
มาผู้เดียวแล้วก็
เพื่อนเฮานะใกล้ตัดกะ เพื่อสิแก่ฮอดวะ
ผักเฮือนเจ้าบ่มีบ่
ก็จะอืม ตาจูถ่านไปเลย
เพราะว่าเขาสิสวนไปสวนเจ้าตัดแถวหัน
เป็นว่าเขาจะตัดจูดถ่านแถวเพื่อนไก่ค่ะนะ
ค่ะ
มันจะไม่น้อยๆซ้ำนี่เลย เบิดบัดนี้
ไม่ขึ้นไม่
อ๋อ
ป้ากินอ่างเอ็นเอฟซีมาเด้อ
แซ่บ
<laughs> กินแก้แดด
อยู่ป่าพี่น้องโห ทางนี้ก็สิมีแต่ต้นไม้อะไรเนาะ
เที่ยวให้
อืมมาหลายมื้อบ่ปะนางแถวนี้
ได้ก็ได้เตามา
เออมาตาแถวนี้เฮานำบ่ได้ฮู้ มื้อใดก็เงียบเงียบเราไปตัดอยู่ไสวะวะ
มาตัดแค่นี้แหละ
อืม เออแซ่บกว่า
อืม คือประเด็นฮะ
เออแซ่บกว่า
อันนี้ เขียวหวาน กินหลายๆอ่ะมันจึงเศร้าอ่ะไขหวัด
แถววัดบ่ มันสิผิดแต่ปลาแดกแล้วเนาะ
มันเปลี่ยนอากาศ
อืม
ล้างมือก็ฮ้อนตับที่แตก ล้างมือก็ หนาว
บ่ไหวแล้ว
คนทำมันก็ปรับประทันเนี่ย
ข้าวน่ะบ่อยากบ่อยากซื่อๆอยู่ กินก็บ่ลงครับ
มันเป็นมันเบื่ออาหาร บอกให้ป้าบนเอาเงานี่ลง
เขาดีบ่ คือไม้ยังใหญ่ๆนี่ไม้กับไม้อันนั้นบ่มีเทือน
ลง อืม ไม่มีเถื่อนนี่แหละก็เจ้าเอาไปเห็ดเจ้าเฮือนไป
เออ ยังมีเทือน
อ่าก็พังว่ามีมีกับมีเถื่อนเนาะ
อืม
อันแหละบ่ได้มาน้ำเจ้าอ่ะ
มันตัดพื้นน้ำแม่เพิ่น
เมื่อคืนนี้ คนพื้นหลายลาก
อืม
อันทานลุบูฮูเมืองเมื่อคืนนี้
จุดเลย
จุดแล้ว ใหม่เลยได้
ว่าไปเถอะ
มืออื่นมือนี่ก็ขวัดละ
ว้า บ่ไหวเลย
อันนี้มังม่วงแก้วอืม
แม่นบ่
อืม น้ำมองกระซอนี่สิจวดเลยนะ
อืมพี่น้อง บ่ม่วงเนาะ
จะซื้อบ่
เออบ่ม่วงเนี่ย ถือแขนในเฮือนก็มีแหละ แต่บ่มีแจวเด้
อันนี้อาศัยซื้อแจวน้ำเขาเพราะ
ครับ
อันนี้มังม่วงแก้วอันนี้ คนทานคนลาวเขาเอิ้นมังม่วงต้น
เอิ้นว่าอิหยังปะนางแต่น้อยมักลิ้นเลย เปล่าไปแหละ
<laughs> ลายเจ้าก็เห็ดคือข่อยเนาะลังเทื่อความเมื่อยคอยเห็ดไปเที่ยบนหัวขวัญข่อย
มาตัดใหม่
อือหือ
อืม อืมน้ำมันเขา มีมีมีอันแนวหอยน้ำเนาะน้ำเพิ่น
อยู่ป่าน่ะก็มีกระตุกหนึ่ง
อืม
บ่ได้เอาเมืองไว้
อ้อเย็นค่ะกันเลยพี่น้องอยู่นี่นะ
บัดยามเฮาเมื่อตี้มันแดด
แม่น
เจ้าจะลืมเอาไม้เฒ่าเมื่อนำเด้อแต่แนมเหมือนโดน
ขี่ เอามือใส่อันนั้นเนาะขี่รถเนาะ
อืม
เราบริกล้าได้ขี่รถไทยอะพี่น้องเรายาก
รู้ว่านี่คือสุข่อยมาเอาพื้นเล่ากับบัวมายามมื้อแลงแล้วมาแต่ยามมื้อเช้าแล้วว่ามันแดดแล้ว
อืม เมื่อยแล้ว เมื่อยลินอนตั้งแต่เว้นเว้นจนค่ำว่านี่ก็ ไปห้องกินข้าวบ่ได้ละเมื่อยได้
อืม
มันกินบ่ได้เลยจนเป็น
อืม
มีคนออกบ่หรือตัดต่อ
ตัดน้ำแล้วก็คนออกไปน้ำ ปีใหม่ไปดินทราย
บ่ได้ไป
ไม่ต้องไปนะมันมีเงินมีคำห่อนกระโดดน้ำมัน
อยู่เพื่อน
คะแนนเจ้าบ่มีน้ำโดดพี่มาโดดน้องสะนะ เจ้าฐาน
บ่ได้ไป
<laughs> มาโดดน้ำน้องสะเตาถ่านน้องหอืยพี่
อ ม เฮ็ดอันนั้นก็ยังบ่แล้วเด้ไปบ่ได้ดอก
เห็ดห้องฮะ
<laughs> ยังบ่แล้ว <laughs> ไปใส่บ่ได้อยู่เฮือนพี่น้อง มีแต่ว่าอยู่เฮือนแล้วสิไปจ้ะ
ก่อแล้ว
ย่างเลย เฮาก็
ห้าก็ขึ้นโค้ง
มุงแล้ว
อืม
ผัก
พอดีกันเลยนอนหลัง
แม่ อยู่เทิงนะฮ้อนฮ้อนแล้วก็เวลาฝนตกนะมันหัวอีหยังหั้นนะ
อืม
มันเลยแบบบ่อันนั้นปานใดแบบมันบ่โอเคปานใด
หัวกับมันก็บ่ว่าดอกเฮ้ยยำลมยำผลน่ะญาตินะนะความคิดของเฮาค่ะ
อืมเฮาก็ย้านย้านเนี่ย อืม
มันสูง
นี่มาต่อปานางเลยพี่น้องปานองปานางเพิ่นก็ขนฟืนออกบัดนี้เนาะ
แบกเอาจะเจอใส่บากว่าเนี่ยมันไปยากจะนั่งก็ล่ม
กระบวน สบายดีได้อปะบ่น่ะ
สบายดี
เพิ่นก็มาขนไม้พี่น้องออกบัดนี้ หิวไม้ซอยก่อน
มันก็ได้ มันก็ได้เล็บนะ
เออปานางเกือบหลุด โอ้ยเนาะว่าที่ใส่บ่าก็บ่เนาะใส่เอิร์กหนูได้
ไปมานี่ซะก่อน
โอ้ย
พวกนี้สถาน
โอ้ เผื่อสิออกฮอดนอกปะนางวะ กล้องคือมัวแท้เบิ่งก่อนแป๊บนึง เออมันตอบกับแสงอันนั้นพี่น้องมัว
อันนั้นแม่เฮ้ย
หึ
อันเบื้องหลังทุบคนก็ย้ายอยู่นี่ค่ะ
ปะเอาไว้นอก เพิ่นคนใหม่อันถาถาลุงแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาส่งพื้นก่อนแล้วกลับมา
เอาพื้นประบนเมื่อก่อน
แม่นอันนี้พื้นปะนางเพิ่น กูกันโหลดแล้วก็เมื่อ โอ้ย
ค้นหาละ ค้นพื้นป่าอยู่บนรถละตี
เออ ไว้เบื้องนี่บ่
ไว้พวกนี้
เออ
ทยอยอ่ะ
เครือนี่งามเลยได้
แม่น กองหนึ่งก็อยู่พูน
เอออยู่คนละแจติ
มันเต็มอยู่ดอกรถเพราะว่า
เต็มอยู่ดอกไม้ตัวใหญ่ก็มี
บ่เต็มก็ ก็เอาเมื่อแล้วมื้อนี้มื้ออื่นที่พักผ่อนนะสิขวดถ่านนะ
เออ มื้ออื่นขวัดถ่านมื้อนี้มาตัดไม้ก่อนติ
อือ
ทางเร็วพายพี่น้องหนทางกับพ่อบ่ได้เคยเข้ามาอันขาปะนางมาตัดไม้นี่ แต่เก่าก็มาขุดจิหลอดุได้
นี่
มาขุดจิหลอตัดไม้
นี่นะโคตรอันตัดอันนั้นนะอันพกถ่านนะ
พกปดพกถ่าน <laughs> ว่าวก็สิบ่ออกเลยตอนนี้นะ
พกถ่าน นี่เด้ตัดเมื่อวานนี่
ตัวนี้บ่
เออ
เออนี่งามเนาะ
นี่
ไม้อิหยังคือเป็นยางอันนี้เนาะ
ฮะ เขาว่าไม่ยังก็เลือดเลือดนะ
ไม่เลือดหมู
บ่จังไม่
เลือดไม้อิหยัง อืม
เต็มบ่เต็มก็เสียเมื่อแล้วมัน
เต็มอยู่ดอก ทางนั้นก็มี ป้าปะนางเอ้ยมาเอาแนวปกฐานอยู่พี่นี่คักได้
เออน่ะใบใหญ่ๆเขายังวะ
เออ ใบเป้าห่อยานางเนาะ
บ่ใบเป่าหอยานางค่ะ
บ่
ใบเป่าอันนั้น
บ่เอาห่อนั่นบ่
เอออันนี้ใบ
เอาไปตองกวางเนาะ
เอออันนี้ใบเป่าอะนะใบเป่าบ้านเฮานะ
เออ
เขาเอิ้นใบเป่าอีหยังวะห่อยานางนะใบสีเหลื่อมๆยาวๆ
<laughs> จักใบอ่ะ ปะนางนี่ออกอยู่ในป่าแต่บ่ใส่หอดเสือเนาะจ้ะเนาะ
แก่ทิมไว้อยู่ป่า
ยุงกินหมดแหละ
ตัดพื้นแล้วมันฮ้อนเอาเลยได้มั้ยนี่
<laughs> เออ
หมดไปนั่นนะ
ไม้น้อยๆงามๆพี่น้องเหมาะสมกับเห็ดอันนา ประเภทว่าคอกเป็ดคอกไก่เนาะ
คะแนนมันมักชอบมาแถวนี้แล้วมันก็ได้
เออ พอดีงาม มื้อนี้พามาชมบรรยากาศอยู่ป่าพี่น้อง <laughs> แม่นปะนางเพิ่นก็บ่ได้คอยอยู่เฮือนช่วงนี้เพิ่นมาตัดไม้เด้แล้วก็บ่เห็นเพิ่น
ไม่เห็นอยู่ป่า
กับปะบนลุงแหล่
ถ่านกระจูดแล้วก็หดน้ำหดหยังแล้วก็
โอ้ ปะนางเอ้ยคักอีหลีแถวนี้มีแต่หางมดแดง
ใช้
ว้าเฮ้ย มีแต่หมดสม อันนี้จักไม้อีหยัง
ใช้ไม่ยังไม่นี่เราคอยตัดแล้วตัวลำหน่อยแล้วมันออกเลยสีแดงๆคือเลือดนี่
เออ
ยังไม่ยังวะ
บ่จื้อฮอดชื่อ
เนาะ ข้าวบน
<coughs>
กระทอมเลือดเออกระทอมเลือด อืม
ปะบนที่จะปะบนจำได้
อืมเก็บไว้ก่อนมองมอง
ดนน้อยๆเพิ่นก็เอาพี่น้องเอาเบิดเลย ผ่าแล้วขาวๆ
มาแซมมันเลย
เอามาซ้อนเนาะ
มาแซมมัน
แม่น
มันกระบันจะแซม
มีแต่ดนงามๆ เพิ่นตัดเข้าไปฮอดในพี่น้องภายในป่า เบิ่งก่อน อืม
นี่แหละเป็นแบบนี้
ชีวิตเฮ็ดทาน
หังหังนี่มันห่างเลยวะ
แม่นบ่ ว่าโดนนี่ง่ายแท้ ก็จะออกไปก่อนเดี๋ยวสิแบกตัวนี้ ได้บ่ แข็งแห้งแท้ <laughs>
สู้สู้ไม่ยังอย่านางสู้ตาย
เอาสองโดนเลยเด้อ
ฮะ
<laughs> ได้บ่
ได้
ป้าพี่น้องโดนใหญ่แท้ ใต้บ่ปะนางนี่ยังเป็นอยู่เนาะ
เป็น
อืม บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องแข็งแห้งอยู่เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิแบกตัวทางตัวน้อยนี่ออกไปเนาะ อึบ
จะตัดให้แท้งไหมนี่ตัวตัวนี้มันลงมากเลย
ต้นใหญ่กว่าคนแบกอีกพี่น้องเอ้ย
เสียไปให้ข้อไก่
อ่าติดตัว
เพราะว่าจะตัดเนื้อบ่ได้ก็คือว่าเขาก็ผ่านหมด
อืม
ข้อไก่นะเฮ็ดอยู่ตลอดเมื่อละกะ นี่เขาก็ผ่านจ้า ที่แล้วก็คนตัดแล้วก็คนไปเทเล็กเทน้อย
แม่น ตัดแล้วแล้วก็คนออกนอกอีกพี่น้อง
อืม
ป้ายาวเลยต้นนี้เฉพาะมันแบกออกยางๆเลยนะ
เงาดอก ใส่ผ่านหัน
เมื่อตัดอยู่เฮือนนะ
พอเมื่อยพอเมื่อยใส่ผ่านหันเขาเอาไปสิแล้ว
<laughs> ไม่ดิบๆเลยพี่น้อง มื้อนี้กะแดดคือเก่าอากาศกะ
มื้อนั้นนะผ้าผ้าแตกผ้าห้องเพราะว่าน้ำที่ท่วมเมืองสวรรค์
แม่น เบิดจนฮอดจนจนจนฮอดตอนดึกเนาะ
เออแล้วแตกแห้งก็ได้กระดอก
ตาย้าน ปะนางปะนางเห็นแล้วบ่ตัดหอดไม้ <laughs> แบกเอาเบิดลำเลยพี่น้อง
เพราะว่าน้ำที่ท่วมเมืองสวรรค์เขาว่า แบบนี้ละ
อึบ ทางนี่ก็เป็นทางออกเมื่อเนาะ ไหลตามเลี้ยวไผ่พี่น้อง เมื่อเฮือน
แต่ว่าพื้นหันหลายนะพูยับไปยับไปพูหันหลายมันเข้าใจย่าง
เออ ทางสวนบูแห้งลาย แม่นแหละ
เวลาเขาย่างไปบัดนี้เขาย่างเมื่อนะมันเมื่อยมาล่า
เรือฮอดเนาะ
อืม เสื้อเสือค่อย
แก้ไว้ได้เพิ่นกับพี่น้อง
มาหอดแล้วคนก็แก้มาหันนุ่งเสื้อแขนยาวจบแล้วนะ
เขาไปตัดฮอดในพุ่นเลยเนาะ แบกออกก่อนตัวนี้
ไปจะตัดอยู่เขายังให้เพิ่นแบก
<laughs> ต้นใหญ่
ตัดได้เฉยแล้วสำนะฮะ
บ่ เบิ่งก่อน
อย่าให้ปะนางหันแบก
ปนายเพิ่นแบกออกติ
ฮ่าฮ่าคือสิแบกได้ คอยเป็นคนตัดแล้วคอยจะให้คนหันแบก
อ่า
ไหวปะ
ไม่เพิ่น
ลาตี
ได้อยู่ อึบ
นี่
ไป ได้บ่
เอาข้าวไหม เก่าเดี๋ยวนะลาตี
แม่น
ตึมตึมป้าเธอสัมผัสละ
ตัดแต่เก่านี่โอ้ยบ่อยากสิว้าว
หลายคน
<laughs> อึบ
ละตีกับปล่อยว่างเลย ยังจะซุ่มห้าว
ไปบัดนี้ย่างก่อนจ้ะนะ
เจ้าก็เอาผัวพลังซะ
เอาพลังเด้อจังได๋เมื่ออยู่เมืองพลัง
ฮะ เอาหัวฝรั่งโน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 ไว้แล้วเขาบ่มาแล้วก็คืนเจ้าเด้อ
บ่รู้จักภาษาติ <laughs>
เออ บ่ได้อยากอัน ตัดพื้นเผาถ่านแล้วมาเอาปะนางเด้อ โนโนโนเขาว่า
ได้ตัดทุกมื้อแล้วติ
อืม
เอารถใหญ่ๆพี่น้อง
เอาวะ
เพิ่นก็ตัดอยู่หั่นแหละ ตัดคนละภาคทาง
เอิ้นกันเมื่อเลยนะ
อึบอึบ
มาแล้วก็เอิ้นกันเมื่อ
แม่น
ไหวเลยเด้อ
ถามแล้ววะ อึบ หน่อยกับรถไทยมาเอาพี่น้องเมื่อบัดนี้ก็ พิมพ์เลยพิมพ์เลย เออ <laughs>
เก็บไปว่านี่แหละล่ะสิ
ตัดตัดไปแต่ละมือเนาะ ได้สำเร็จก็อ้าว
ให้ก็อยู่นี่
แม่น มื้อนี้ก็มาหาปะนางฮอดป่าฮอดดงพี่น้องแต่ละมื้อก็บ่ได้เห็นเพิ่น มาก็วานนี่ก็บ่ได้ไปไสได้อยู่เฮือนแต่วานจนค่ำจนมืด
เออ
นอนแบบบ่มีแฮงลุกเลยพี่น้อง
ได้มากกับว่าพ่อป่าอยู่ป่า
อืม
ทานกระจุดมันย่ำกังเว้นละกะ
แม่นเลย
คือแล้วก็ มาตาถาอันนี้ป่า
อันนี้ก็เมื่อยคือกันแต่ว่าอยากมาอยู่หลายก็เมื่อย วินหัว อากาศเปลี่ยนพี่น้อง
เอิ้นหาได้ยากคือของ
<sighs> ปะนางก็ค้นไม้ออกเบิดแล้วแหละเนาะ ค้นออกไปไว้นอกหมดแล้วพี่น้อง ว้าพี่น้อง อากาศแดดแดดมื้อนี้กันเนาะ เข้ามาป่าไปเลยพี่น้องมื้อนี้กะมาหาปะนางเพิ่นตัดไม้เนาะ โดย มาถ่ายบรรยากาศอยู่ป่าพี่น้องปะนางมันค้นพื้นออก ว่านี่ก็นอนอยู่เฮือนพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเลยว่านี่กันเนาะ มื้อนี้ก็คือการพี่น้องบ่ได้กินข้าวเลยตอนนี้ก็สู้ไว้เลย เก้าโมงสิบโมงเลย มันกินบ่ได้แบบมันเป็นอย่างไรก็บ่ฮู้เนาะ ก็เลยว่าบ่ได้กินพี่น้องกินหมกม่วงลงไปก่อนเนาะเสียงก็อยากเปลี่ยนๆหน่อยนึง เพราะว่าเฮาสินอนอยู่หลายก็แห้งสิแบบเมื่อยหั้นนะก็เลยว่าอดออกมา มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโดย อากาศเปลี่ยนพี่น้องก็แบบนี้แหละขนาดอ่าแม่ตู้อุตมะเพิ่นก็ยัง เมื่อยกินข้าวก็ยังบ่ได้ได้พี่น้องขนาดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นะ ความดันก็ขึ้นสูงแน่แบบอากาศเปลี่ยนเนาะผู้เฒ่าซ้ำพี่น้องความบ่แข็งแรงหั้นนะ มันก็เลยแบบเฮ็ดให้เฮาเมื่อย มันต้องอ่าแข็งแรงใส่พี่น้องไอ้ไข่จังเศร้าไวๆ โดยน้องลาตี้เนี่ยเป็นคนที่ว่าแบบถ้าเป็นบ่แห้งนี่สิบ่กินยาพี่น้องเพราะว่าเฮากินยาหลายมันก็คิดว่าบ่ดีหั้นนะเพราะว่าสุขภาพบ่อยากดีปานใดพี่น้อง ช่วงหนึ่งก็เป็นคอคอแบบเพิ่นเอิ้นว่าอะมิดานเนาะเคยเป็นตั้งแต่อายุเจ็ดแปดปีพี่น้องไปซักยาทุกมื้อ <laughs> แบบไปตากฝนหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เลยเนาะ แบบเป็นแล้วก็ต้องได้ไปซักยาจากเซาหั้นนะบัดนี้ใหญ่แล้วก็เลยว่า อ่าอดเอาแบบมันก็เซาไปเองหั้นนะ ก็ดีแล้วพี่น้องคอนะ แบบมาเป็นหวัดต่อบัดนี้ค่ะ เจ็บคอแบบจนอื้นน้ำลายก็ยังบ่ได้เนาะ โดยเอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะมื้อนี้มาป่ามาดงพี่น้องมาหาป้านางเนาะปะบนเพิ่นตัดไม้พี่น้องไอ้โดย เพิ่นก็บ่ได้คอยอยู่เฮือนดอกเนาะอาชีพพี่น้องไอ้พอได้กินแต่ละมื้อหั้นแหละหาตัดมือกองพี่น้องเผาถ่านโดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี